อยากเลี้ยงปลาดุกไว้ทานเอง แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนตรงตามความต้องการของเรานะคะ เวลามีลูกค้ามาถามเนยจะถามเนยตลอดเลยว่า แม่ค้าพันธุ์ไหนที่เนื้อเหลืองๆแม่ค้าพันธุ์ไหนที่โตเร็วๆปกติแล้วปลาดุกที่ขายอยู่ในฟาร์มนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 อย่างใหญ่ๆเนาะก็คือหลักๆเลย ก็คือปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซียค่ะโตไวแข็งแรงและทนทาน เนื้อเขาจะเป็นสีขาวปลาดุกอย่างที่ 2 เรียกว่าปลาดุกบิ๊กอุย ซึ่งปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ เป็นลูกผสมระหว่างปลาดุกรัสเซียกับปลาดุกนานะคะ เอามาผสมพันธุ์กัน ทีนี้ปลาดุกรัสเซียกับปลาดุกนาผสมพันธุ์กันปุ๊บได้ออกมาได้ลูกออกมาเรียกว่าปลาดุกบิ๊กอุยปลาดุกบิ๊กอุยจะโตเร็วแต่อาจจะไม่เร็วเท่าปลาดุกรัสเซีย แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเนื้อเขาจะเหลืองหอมแล้วก็มันเวลาเอามาปิ้งนะคะ ทุกคนแบบหอมแบบว่าเหมือนมันหยดติ่งๆเลยอ่ะมันหอมมากเลยนะคะ โอเค ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่าถ้าเราอยากเลี้ยงปลาถ้าเราอยากเลี้ยงให้ได้โตไวแข็งแรงทนทาน เนื้อสีขาวจะเป็นปลาดุกรัสเซีย แต่ถ้าเราอยากเลี้ยงแล้วให้แบบเนื้อเหลืองหอมมันให้ใช้เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ